คนอาจจะจำไม่ได้ว่าผมเป็นใครนะครับ คือเอส Atthawit คนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมา welcome drink ให้ดูนะครับ
นี่กินได้เหรอ
โอ้โห เป็นกำลังใจให้ผมกินให้หมดแก้วนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาอีกแล้วนะครับ อยู่กับเอส Atthawit นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนไปที่หัวหินกันนะครับ นี่ เนื่องจากเดี๋ยวเรากำลังจะไปพักผ่อนกันตอนนี้ก็คือยุ่งมากจนไม่มีเวลาจะโกนหนวดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวรถตู้กำลังจะมารับนะครับ ตอนนี้ก็สิบโมงแล้ว มารับที่บ้านนะครับ เพราะว่าเป็นทางผ่านที่จะไปหัวหินพอดี ตอนนี้นะครับถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ ชื่อโรงแรมว่ากุนดารานะครับ นี่ ตอนแรกอ่านว่ากันดารา เค ยู เอ็น นะ ก็ห้องนี้นะครับ มันคือห้อง beachfront จากุซี่อะไรไม่รู้ ก็คือคืนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ก็เดินเข้ามาก่อนเลย นี่ให้ดูก่อน มีแค่เตียงอย่างหนึ่ง มีเตียงแล้วก็เนี่ยมีข้างนอก ข้างนอกก็จะเป็นอ่างจากุซี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างนอกกัน อุ้ยร้อน ร้อน อันนี้อ่างร้อน อ่ะเข้ามาดูในห้องก่อน อ่ะปิดเข้ามา อ้าวเตียงมีอะไรเขียนว่าอะไรวะ นี่ไง Upper Beach Front นี่นะว่า Welcome to กันกุนดารา Beach Resort We hope you enjoy relax stay in our resort ครับนี่นี่เขาให้อะไร จิตรดา นมโคว่ะ Welcome drink คือนมโค อร่อยนะมึงอ่ะนี่เขาบอกว่าสวิตช์ตรงนี้ก็คือเป็นจากุซี่ คือถ้าเกิดเปิดเนี่ย ตรงอ่างข้างนอกมันจะร้อน แต่ถ้าปิดก็คือมันจะค่อยๆเย็นลง หลักๆจริงๆ มันน่าจะแพงที่วิวอะในห้องน้ำก็มีแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมาก แต่ที่เห็นหลักๆก็คือนี่สบู่ของโบเทก้านะครับ ดูนี่เราเอากลับบ้านให้หมด นี่ดูดิ ยาสระผม เดี๋ยวเราไปซื้อที่จอยเซเว่นดีกว่า อันนี้เราเอากลับบ้านดีของแบรนด์เนมนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันแพงหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยเราต้องเอากลับหมดทุกอย่าง อ่ะ อันนี้คือโรงแรมคืนละหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ ก็คือจะเป็น feel แบบว่า outdoor ออกไปมีจากุซี่ที่จะอาบยังไงวะเนี่ยคนเต็มไปหมดดูดินะ
เขาให้นอนแช่เฉยๆ เพราะเขาบอกว่าไม่ให้เอาสบู่ลงไป
ข้างล่างมีอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องออนเซ็น เออ เดี๋ยวเราไปดูห้องออนเซ็นกันดีกว่าไปนี่ครับ อันนี้คือห้องออนเซ็นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
เหนื่อยอย่างเลยครับที่หลังจ้างตากล้องมาเถอะครับ
มีฝรั่งอยู่ริมหาดนะเว้ย
หืม
ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำอยู่นะ
เปลี่ยนชุดแล้วเหรอพี่
นี่นะครับ นี่คือออนเซ็นนะครับสำหรับห้องสี่ห้องนะครับ นี่อาบน้ำอยู่ก็คือเปิดประตูออกมากระโดดลงออนเซ็นได้เลย
ร้อนระวังร้อน
เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ความร้อนนะครับ โอ้โห
อะไรอ่ะ
เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ นี่นะครับผมไม่ได้โกนหนวดหนึ่งวันนะครับให้ดูความเข้มนะครับคนอาจจะจำไม่ได้ว่าผมเป็นใครนะครับคือเอส Atthawit คนเดิมนะครับช่องเดิมแต่ไม่ใช่อัพคลิปแล้วจะงงว่าอ้าวเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่กันดารานะครับ
คุณดา
กุนดารานะครับคือโรงแรมของหมูนั่นเองกุนดารา อ่าวันนี้เราจะดูตูดทำไทยกันซูมให้ดู ไอ้สัส เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับบรรยากาศในโรงแรมนะครับกู เหมือนว่าคนค้นคนอ่ะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนในโรงแรมนี้กันนะ
สัมภาษณ์เขาทำเหี้ยอะไรวะ
นะครับ
มาคิดยังไงกับหนวดผมคิดว่ายาวหรือยัง
จะมีใครไว้หนวดวันเดียวแล้วยาวได้ขนาดนี้ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับเราก็ออกมานั่งอยู่หน้าโรงแรมนะครับแล้วก็เรากำลังจะ
อะไร อะไรทำท่าอะไรอ่ะ
กำลังจะมาเมานะครับเฮ้ยเมื่อกี้สั่งอะไรบูมาลากา
มาละกา
สั่งอะไรไป
เบอร์บูมาการิต้าครับแล้วก็ไหมไทยครับ
นี่ รู้จักหรือเปล่าบูมาการิต้ามันคืออะไรวะ
ผมก็ไม่รู้จักผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
แล้วไหมไทยอะไหมไทยมันชื่อไทยมากเลยนะ
ไหมไทยเคยกินอ่ะ
มันคือเหล้าไทยเหรอ
บอกไม่ถูกเหมือนกันนะพี่เดี๋ยวลองกินดู
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้ำมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา welcome drink ให้ดูนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวเขาจริงมาตั้งแต่เช้า
นี่นะครับมาแล้วนะครับไหมไทยกับอะไรนะมาจาริต้า
อันเนี้ย ไหนได้ก็ใครไงอะ
อันนี้คืออะไรนะทามทามสั่งว่าอะไร
เกลืออยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
บูมาการิต้าครับ
มันเรียกยากอ่ะไอ
บูมไม่จาเล่ก็ได้
เมื่อกี้พี่เอสเรียกอยู่บูมาลากา
แหละ
แล้วทำไมของพี่มันเยอะขนาดนี้วะเขากลัวไม่อิ่มเหรอวะ เป็นไง
แหละเกลือ
ใช้รอดดิเนี่ย
บ้าใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
เขาว่าเขาทาเกลือมันรสชาติมันจะได้ไง
นี่แล้วเขาต้องกัดมะนาวเคยกินไหมเนี่ย
อ่ะให้เอ็ดกัน
กัดดิพี่ คำใหญ่ๆไม่งั้นเกลือเค็ม
มันเหมือนไอ้นี่เลย
กินน้ำบูโซดา
บูใช่เหมือนบูโซดาแต่แค่
ก็เขาบอกเขาใส่บูลงไปไง
นี่นะครับบูมาการิต้านะครับ
น่ะชิมอีกทีให้คนดูอ่ะ
ขอบขอบเป็นเกลือนะครับ
ให้เด็กอนุบาลสามดูอะรายการเนี่ย
โอ้โหแค่เอาปากแตะเฮ้ยน้ำยังไม่ลดเฮ้ยคุณ
อธิบายน้อง
แรงไหมคือยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะ
แรงอะไรปากแตะเองน้ำยังไม่เข้าปากเลยอ่ะ
นี่ไงกินรสไปตั้งเยอะแต่ไม่รู้ว่าคำว่าแรงคือยังไงอ่ะ
เยอะอะไรกินแต่เกลือ
ๆ ก็กลิ่นแอลกอฮอล์มันเลย
โอ้ยกลิ่นเหล้าออกมาเลย
โอ้ย
อ่ะ ไปอันเนี้ยของเธออ่ะ
อันนี้นะครับไหมไทยนะครับ
อันเนี้ยจะใส่หลอดไป
เฮ้ย
อ๋อใส่มาแล้ว
อันนี้จะกินง่ายกว่า
โอ้โห
ตาปิดเลยอะ
นี่กินเข้าไปทีเดียวแบบหมดนี่คือไอ้นั่นเลย
ตายเหรอ
กินไม่ได้อะได้แบบซีที่แบบว่า เข้าไปอย่างเงี้ยอันนี้มันกินได้แบบเลนิดเลนิด
ก็นี่มันแอลกอฮอล์ไม่ใช่แบบซี่
นี่นะครับเขาจะมีกับแก้มมาให้
โอ้
ทำค่อยๆกินเขาไม่ได้ตั้งใจให้กินให้หมดใจเย็นๆต้องรีบกินให้หมดมึงบ้าเหรอ
นะนี่ สุดยอด
อันนี้คือขาไก่อะ
เอา
นึกว่า
คนมันคอแข็งอะ
วงเล่า
มันถึงเมาไงคนที่แบบ
นึกถึงสมัยก่อนเลย เนี่ย
หยิบมาม่ามากิน
แหมนึกถึงสมัยก่อน สมัยก่อนเธอกินเหล้าดิ
เฮ้ยสมัยก่อนคุณ
ไม่
ไม่สมัยก่อนที่กินขนมปี๊บ
เอ้ยอะไรเนี่ย ก่อนกินขาไก่
ไม่ใช่สมัยก่อนที่เวลาเห็นพ่อเขากงเหล้าอ่ะ
อ๋อโอเค
แล้วมันจะมีไอ้เหม็นๆอย่างเงี้ยแล้วก็มากินกับแบบว่าเหล้า
เหม็นเหม็นอะไรคือเหม็นขาไก่ถั่วลันเตา
A few minutes later.
นี่แหละเขาทนกินจนหลับ
อะไรยังไม่ถึงครึ่งแก้วเลยพี่
นักแสดงนักแสดงแกล้งหลอกอยู่
น้ำน้ำมันอะไรอ่ะ ยังไม่ถึงครึ่งแก้ว
ชน
อ่ะ
เลยอ่ะ
ผมกินไหมไทยเข้าไปนะครับ ดูปริมาณครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรมึนเลยกูจะหมดแก้วไหมเนี่ย เป็นกำลังใจให้ผมกินให้หมดแก้วนะครับทำไมมันเถื่อนขนาดนี้วะ ทั้งสักทั้งกินเหล้าทั้งไว้หนวด เช้าวันที่สองกับการไว้หนวดนะครับ
โอ้ย
ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าไทม์แล้ว อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะพอๆกัน
อาทิตย์หนึ่งผมไปถึงไหนแล้วพี่
ตอนนี้มาคาเฟ่หมานะครับ จะให้ดูความวุ่นวายนะครับ ของหมาพันธุ์อะไรชิบะ อ่าที่เข้าไปเลย ไปแล้ว ตัวนี้ดีดีว่ะ
เยี่ยวเลย
ใช่ มันเยี่ยวตรงนี้หมดเลยทุกตัวเลย ห้องน้ำมันแน่เลยเนี่ยจบไปแล้วนะครับสำหรับทริปหัวหินนะครับ
เฮ้ย
<laughs> ก็เรียกได้ว่าถ่ายอะไรก็ไม่รู้นะ ดูกันไปละกัน ใครอยากไปดูแบบละเอียดละเอียดนะครับ ไปดูที่ช่องพี่โฟนะครับ นี่ครับ ส่วนข้างหลังคือทำไทยสไนเปอร์นะครับ เอาเป็นว่า
ช่องสาวตั้งครรภ์
ไม่รู้ว่า ยังไงนะ ดูหนวดไปอย่างเดียวแล้วกันทริปนี้
โอ้ย
ทริป เที่ยวกับหนวดที่หัวหินนี่ จบ
ชื่อทริป